โอเค วันนี้เรามา อ่า มาดูเรื่อง การเรียนนวดไปออสเตรเลียเนาะ นักเรียนเนี่ย ทุกคนเนาะโดยเฉพาะคนที่ไปออสเตรเลียเนี่ย อย่างน้อยคือจบปริญญาตรี ทุกคนต้อง อ่า ค้นคว้านิดนึงหาความรู้นิดนึงว่า เนื่องจากตอนนี้เพจสำหรับไปออสเตรเลียเนาะของเราเป็นคนเริ่มเลยนะฮะแต่ว่า เนื่องจากก็มีคน นำไป นำไปสอนนำไปอะไรเงี้ยโอเค แต่เราจะดูรีวิวตรงไหน เพื่อจะบอกเด็กๆเนาะ อย่าไปรีวิวรีวิวข้างหน้าเพจเนี่ยก็เป็นไปตามสถานการณ์ของนั้น ในช่วงนั้นๆของแต่ละเพจเนาะ แต่ตัวสำคัญเนี่ยที่เราจะต้องดูคือ รีวิวหลังจากเรียนจบ อ่าอันนี้ตัวนี้สำคัญมาก คือนักเรียนเนี่ย เวลาไปเรียนเนี่ย เด็กใหม่ทุกคนนะฮะนักเรียนทุกคนเวลามาเรียนเนี่ยเราไม่รู้จักการนวดหลายคนไม่รู้จักการนวดเลยไม่เคยเรียนบางคนไม่เคยไปนวดเลยด้วยซ้ำ ถ้าเกิดคนไปนวดบ่อยๆเนี่ยอันนี้จะรู้ อ่าคนที่ เคยไปนวดบ่อยๆจะเห็นตามความเป็นจริง คนเก่งๆเนี่ยทำไมส่วนใหญ่มาเรียนที่เราคนที่แบบเก่งมาแล้ว ผ่านการนวดมาหลายปีแล้วก็ยังมาเรียนที่เราเพื่อปรับท่าไปออสเตรเลียเนาะ แล้ว เวลาเรียนจบเนี่ยเราต้องดูว่าไปทำงานร้านแบบไหนร้านระดับไหนร้านยังไง ออสเตรเลียก็เหมือนประเทศไทยครับคือมีร้านนวดเนี่ยในหลายเลเวลมากเลย เป็นร้านนวดเหมือนกันแต่ว่า บางร้าน รับแบบคุณไม่ต้องเรียนเลยก็ได้เขารับเพราะว่ารับไปสอนต่อ เพราะว่าเขาก็พนักงานเขาไม่เยอะเนาะเขาต้องหาพนักงานหรืออาจจะอยู่ไกลอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันโอเคคุณไปทำงานได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นร้านมืออาชีพที่ต้องการคนทำงานแบบปีสองปีที่มีประสบการณ์จริงๆปีสองปีขึ้นไปเนี่ยเขารับ ทำไมเขารับของเราเพราะว่า วิธีการสอนครับเราสอนแบบ ออสเตรเลียเป๊ะอ่าเนื่องจากครูเนี่ยเนาะเคยไปทำงานที่ออสจริงๆ หลายปีมากครับแล้วก็หลายร้านนะนอกจากร้านน้องสาวตัวเองก็ยังมีอีกหลายร้านนะที่เราไปทำร้านชั้นนำทั้งนั้นเลย พอไปถึงเนี่ยเราจะรู้ว่าวิธีการสอน อ่าเพื่อให้เขาไปทำงานได้เลยเนี่ยทำยังไง หลักๆก็คือเรื่องการสื่อสาร สื่อสารได้ น้ำหนักได้น้ำหนักต้องดีฮะเพราะว่าออสเตรเลียถึงแม้จะไม่ใช่การนวดหนักทุกคนแต่ว่าทุกคนต้องนวดหนักได้เพราะว่าเวลาเราเจอลูกค้านวดหนักเนี่ยเราจะไม่เป็นภาระเพื่อนไม่ใช่พอเรานวดหนักไม่ได้เราก็ไปเอา เพื่อนคนอื่นมานวดเนี่ยก็จะเป็นภาระแล้วก็จะมาทะเลาะกันในร้านอีกว่าทำไมเรานวดไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาดูรีวิวดูรีวิวเด็กที่ไปถึงแล้วเขาได้งานในร้านดีๆไหมทำงานในร้านที่แบบขอคนมีประสบการณ์ปีสองปีแต่เราก็ยังผ่านอย่างเงี้ยดูแบบนี้ไม่ใช่ดูว่าได้งานได้งานเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับคุณบางทีคุณไม่ต้องเรียนคุณไปเจอร้านที่เขาแบบต้องการพนักงานจริงๆเขาก็สอนได้เขา คือคุณไม่ต้อง เรียนเลยเขาก็สอนได้ แต่คุณจะทำงานร้านมืออาชีพเนี่ย คุณต้องเรียนกับมืออาชีพ เราไม่ได้บอกว่าเรามืออาชีพจ๋านะ แต่เราก็ มั่นใจว่าเราแบบทำให้ เด็กเพราะว่าของเราเนาะที่เรียนจากเราเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ในประมาณสิบรุ่นหลังนะร้อยเปอร์เซ็นต์คือเขาได้งานตั้งแต่วันแรกๆเลยที่ไปเนาะ แล้วก็ ตอนยิ่งตอนนี้เนาะมีร้านที่แบบคอย support จากสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยว่าเราสอนตรงตามตามนั้นเป๊ะเลย แล้วก็ไปถึงเขาทำงานได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นร้านก็จะมาแบบขออนุญาตรับเด็กขอหกคนนะคะสิบคนนะคะอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็จะบอกร้านว่าขอไม่ได้เด็กสามารถเลือกร้านทำงานได้ตามที่เขาต้องการเลย คือเขาต้องการจะไปที่รัฐไหนยังไงเด็กมีสิทธิ์เลือกร้านร้านก็เลือกเด็กคือต่างคนต่างเลือกกันนะครับคือเราไม่ได้บังคับบังคับใครไม่ได้เลยครับเพราะว่า ทุกคนก็เสียเงินมาเรียนเนาะ โอเคเนี่ยครับวิธีการเลือกร้านเลือกให้ถูก เรียนให้ถูกที่เลือกให้ถูกคนนะเพราะว่า เราจะไปออสเตรเลียทั้งทีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปเสียเวลาเรียนเป็นเดือนๆแล้วสุดท้ายเราทำงานไม่ได้ อืมแล้วเราจะเรียนไปทำไม ใช่ไหมฮะ โอเคครับผมสวัสดีครับ